สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะ โอ้โอ้ก็ปังได้รถใหม่ โอ้ยเท่เดี๋ยววะ คือนั่ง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  นั่งเอาไหนก็นั่งไป เราจะมาดูคนหล่อนะคะ เสียงก็ ข้างหลังก็น่าจะรู้นะคะ ว่าเป็นใคร โอ้เสี่ยเบียร์มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ มาอย่างสองมือเนาะมีเนี่ยมีหยังดีเนาะคือมาสองมือเนาะ
วันนี้ไม่มีหยังดีไม่มีเงินครับเลยมาก
<laughs> เอาไม่ต้องมีแนวดีละวะจังว่าแถวนี้สองมือสอนเนาะ
หมู่บ้านบ่พอเนาะ
ปกตินี่โดนๆมาเทียได้พี่น้อง มามื้อนี้คือมาแปลกรถกับบอสตาร์ทนี่พี่น้องมึงติล่ะ แบบรถคือบอสตาร์ทวะ มาสองมือนี้สอนนี่มีหยังแปลกแล้ว มันเริ่มแปลกแล้วจักหน่อยนี่แปลก
เดี๋ยวแต่งอยู่นี่ ต้องเป่าเด้อสั่ง
<laughs>
เดี๋ยวบอกสร้างเลยต้องเป่า
บอกสร้างว่าบ่ต้องฟ้าวบ่ ห่วยคือว่าสละอ้าย
บ่เป่าเลย
บ่ฟ้าวบ่
งานบ่เป่าแล้ว
เอาเฮ็ดมือละ2 ชั่วโมงพอเนาะที่เหลือนอนเว้นเนาะ
งาน
มันต้องมีแนวดีล่ะพี่น้องเพิ่นจังมา
บ่ว่าแล้ว
มื้อนี้รถคือบ่สตาร์ทน้ำมันเบิดบ่
แม่น
<laughs> แอร์บ่เย็นบ่
แอร์บ่เย็น เพลงบ่ดัง
เพลงบ่ดัง
แม่น
โอ้ยจะแม่นเพิ่นคักอยู่ดิ
คักบ่
คัก
เบิดคู่มันเท่านั้น
<laughs> ดูค่ะ เฮ็ดเลดกับท่านแล้วเด้อฟังนั่นนี่ มี FC ว่าใส่เต็มเสาสวยข่อยสิใส่อยู่พี่น้องเพิ่นใส่อยู่นะคะเพิ่นใส่หอดพุ่นหอดพุ่นเลยพุ่นพุ่นสุดนวลเลยสีขาวดำที่เชื่อที่พ่นไว้นะ ใส่หมดนะคะ นี่ก็ใส่นะคะใส่ ใส่นะคะ ใส่นะคะ นี่ใส่ ใส่ข้างล่างนี่ใส่ใส่นี่ก็ใส่นี่ก็ใส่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 นะคะ ทุกคน มันยังบ่เลวนะคะ มันยังบ่เลวนะคะ พี่น้องนะคะ อัปเดตนะคะ อัปเดตก็ทำให้ดู แล้วเชื่อมนั่นแหละจะเชื่อมเลดฝั่งนั้นจ้า
ใครอยู่บ่
ถ่ายดูแล้วค่ะว่าทำไมเสี่ยเบียร์ถึงมาที่นี่นะคะไปเดินไปยังไปนู่นยัง
ใครก็ไม่ใช่สไตล์ก่อน เดี๋ยวมาใหม่
ไปเดินไปฝั่งนู้นรถอยู่ฝั่งนู้นแหละ
สีคนสวยอ่ะ
<laughs> นี่นะสิ่งหนึ่งสิ่ง <laughs>
ไม่ได้ขายหรอกแต่ในรูปอยากได้รถแต่ง
เมื่อวานก็มาเด้พ่อ เสี่ยเบียร์น่ะเมื่อวานก็มา
นั่งไล่สดอยู่
จ้า มื้อนี้ก็มานะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาเก้าอี้มาให้พ่อนั่ง
แมน
ให้ปู่นั่ง
มันกับแมนรถใหม่เนาะเขาแบบมีรถใหม่แต่ว่าเรื่องแผลอะไรผมเก็บไปแล้ว
ไหน FC ว่าส่งพระมาให้ บ่จ้ะอยู่บนรถเก๋ง <laughs> อยู่บนรถเก๋งนะ ทำไปถึงไหนแล้วรถอ่ะ
ย่นช่วงล้อเสร็จแล้วเหลือแต่กระบะ
อ๋อ แล้วแต่กระบะ นี่ก็เป็นออเดอร์ของเรานะคะ เสี่ยเบียร์ กับ พ่อน้องนนท์นะคะทุกคน ไปค่ะ ไปส่งกัน
โกโก้ของใครครับโกโก้ ของพี่เวียโกโก้
เอากาแฟมาให้พ่อ
ขอบคุณครับ เจ้ขอจะบอกยังฟังกาแฟเจ้าเลย
คึกเบิดขึ้น
คอยเลยไปโจกข้อหักเอาคอยบอกอีหลีเลย
มันเป็นยัง
มันแห้งไหมมัน
อ่า
บันนี้ไฟแบบ มันกินเขาอะไรไหม
อ่า
น้ำลายก็แตกเนาะ3 ทุ่มเนาะ
หายกว่าคนขี้หายกว่าคนติดยา
โจกข้อหักเนาะคอยมาถือกาแฟอันนี้กาแฟมูนีแล้วคอยกินแต่กาแฟห่อนไหมส่งแก้วห่อ
ชง เออ อ๋อ
กินปุ๊บที่แรกก็ว่าคนไหนเด้รู้สึกสบายสบายอยู่
อืม
บัดพอนอนนอนไปเลยขึ้นเขานอนประมาณตี 2กว่า
อืมเฮ็ดหยังอยู่
นะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ตัวสิไปครบแต่ละคนเนาะคนแรกก็กินเวลาไป2
พุ่นน่ะ
ทุ่มนะ
เออ
คนที่สองก็4เนาะ
จ้ะ
5 6ตี 1ตี 2อีกคนที่สามนะ
เออเอาคนที่สี่ที่ห้านี่
พ่อ
กำลังหาบ่
มือหลัง มือหลัง
<laughs> มือหลังบ่เอาสองมือเดียวกันดิ
มือแล้วกันพอดีแหละพอดีไปข้างเลย
<laughs> ระบบช่วงล่างพัง ถ้าสิพังบ่จะว่า
เจ้าเรื่องอะไรรถเข็นไปซื้อมาข้างหลัง
อยู่ใส่
หลังรถไปกูตึง
โอ้ เรามาดูรถนะคะ ไม่พายเรื่องรถนี่ อ้าว คือบ่มีไผ โอ้มีหอดนอไหม ดูอะไรรถแกนะ นี่มาซื้ออะไรค่ะแล้วก็แวะมา กลับบ้านป่ะจ๊ะ จ๊ะ เอา
อะไร
อากองอะไรนี่จ๊ะ
ไปพีสวายได้อะไรบ้าง
อันกล้องเอียงนี่ไอ้ กล้องเอียงนี่โฟมหยัง
ข่อยห่อพวกอันนี้พวกกับเขาไปให้แม่ข่อยอยู่นั่นแดงบัดไปหอดรถเกียรมันเสียนี่มันเครื่องมันหลุดนี่
เออ
ก็เลยมาซื้ออะไรอยู่สุรินทร์
เอาก็เดี๋ยวมาซื้ออยู่สุรินทร์
จะข่อยซื้อไว้ในเน็ตแล้วไหมแต่ข่อยบ่ทันมาเอา
อ๋อ อ๋อ
รถพังก่อนมานี่ก็เลยไปหอดเจ้าชีเบิ่งข่อยไปหอดนอนนี่แดง11 โมงเนาะ
อืม
คือรถเกียรคือขวางทางเราอยู่จังซี่ว่ะก็เลยจอดรถแบบยางไปเบิ่ง
พ่อกับแม่เจ้าอยู่หันภาษา
แม่นไปหอดยังเห็นแต่เพิ่นนั่งขันอยู่ผัวกับเมียเพิ่นเรา ก็เลยได้เฮ็ดซอยแล้วนี่เบิ่งว่าเดี๋ยวมาหาเจ้าแต่มาซื้อของก็เลยเตลิดมานี่
ซื้อของแล้วสิแล่นหนีกับว่าแล่นพี่น้องเอ้ยมาหาผู้สาว <laughs> เดี๋ยวโทรหาสาวเมียวให้แกก่อนนะคะทุกคน